วันเสาร์ที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เทศบาลตำบลพบพระโดยคณะผู้บริหารได้อาราธนาพระสงฆ์ในพื้นที่ตำบลพบพระมารับบิณฑบาตในประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะในช่วงวันออกพรรษาโดยพระภิกษุสงฆ์เริ่มรับบิณฑบาตตั้งแต่บริเวณน้ำตกนางครวนไปจนถึงหมู่บ้านพบพระไทรงามหมู่ที่เจ็ดมีประชาชนในพื้นที่ตำบลพบพระกว่า หนึ่งพัน คนรอทำบุญใส่บาตรในบริเวณถนนสายพบพระวาเล่ระยะทางกว่า สาม กิโลเมตร การตักบาตรเทโวเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ตักบาตรเทโวหรือเรียกกันว่าตักบาตรเทโวโรหณะ ซึ่งคำว่าเทโวย่อมาจากคำว่าเทโวโรหณะ แปลว่าการเสด็จจากเทวโลก การตักบาตรเทโวจึงเป็นการระลึกถึงวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จเสด็จกลับจากการโปรดพระพุทธมารดาในเทวโลก ประเพณีการทำบุญกุศลเนื่องในวันออกพรรษานี้ทุกวัดในประเทศไทยจึงมีการจัดพิธีทำบุญตักบาตรเทโวนี้ การตักบาตรเทโวโรหณะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในเวลาเช้าวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดหลังจากที่พระองค์ทรงจำพรรษาในที่นั้นเป็นเวลาสามเดือน ในความสำคัญของวันเทโวโรหณะเป็นวันที่มีการทำบุญตักบาตรที่พิเศษวันหนึ่งกล่าวคือในพรรษาหนึ่ง พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และแสดงพระอภิธรรมโปรดพระมารดาและทรงจำพรรษาที่นั่น พอออกพรรษาก็เสด็จลงจากเทวโลกนั้นมายังโลกมนุษย์ โดยเสด็จลงที่เมืองสังกสะใกล้เมืองพาราณสี พุทธศาสนิกชนที่ทราบข่าวได้พากันไปทำบุญตักบาตรและเป็นการรับเสด็จพระพุทธองค์ด้วย กล่าวกันว่าในวันนี้ได้เกิดเหตุอัศจรรย์คือเทวดามนุษย์และสัตว์โลกต่างมองเห็นซึ่งกันและกัน จึงเรียกวันนี้อีกชื่อหนึ่งว่าวันพระเจ้าเปิดโลก คือเปิดให้เห็นกันทั้งสามโลกนั่นเอง ด้วยอำเภอพบพระรับแจ้งจากจังหวัดตากว่าขณะนี้ได้เกิดสถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลังในพื้นที่หลายจังหวัด ซึ่งเป็นแหล่งเพาะปลูกมันสำปะหลังและจำหน่ายท่อนพันธุ์ที่สำคัญของประเทศ ประกอบกับคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ ได้กำหนดให้ต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเป็นสินค้าควบคุม ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และประกาศสำนักงานคณะกรรมการส่วนจังหวัดว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการในการขออนุญาต การอนุญาตและแบบหนังสือ และวิธีการขนย้ายต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง โดยกำหนดให้ผู้ที่จะทำการขนย้ายต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเข้าหรือออกจากท้องที่ จังหวัดพิษณุโลก นครสวรรค์ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดราชบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดสุรินทร์ จะต้องขออนุญาตขนย้ายก่อนทุกครั้ง เพื่อเป็นการควบคุม ป้องกันหรือยับยั้งการระบาดของโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลัง มิให้กระจายไปในพื้นที่อื่น อันจะสร้างความเสียหายต่อการผลิตและการตลาดมันสำปะหลังของประเทศไทย จึงประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่ทราบโดยทั่วกัน ด้วยสำนักงานฝีมือแรงงานจังหวัดตาก แจ้งว่าพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บัญญัติว่า ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่หรือตำแหน่งงานที่อาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะหรือบุคคล จะต้องได้รับหนังสือรับรองผู้ผ่านการประเมินความรู้ความสามารถจึงปฏิบัติงานได้ ซึ่งหากฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม มีบทลงโทษเปรียบเทียบปรับผู้ปฏิบัติงานไม่เกิน ห้าพัน บาท และผู้จ้างงาน ผู้ไม่มีหนังสือรับรองความรู้ความสามารถทำงานต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท โดยกฎหมายบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับ หนึ่งถึงสาม ในการนี้จึงแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชนทั่วไปที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานแรงงานแห่งชาติ เชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือ ระดับ หนึ่งถึงสาม ช่างเชื่อมแม็ก ระดับ หนึ่งถึงสาม และช่างเชื่อมทิก ระดับ หนึ่งถึงสาม ยื่นคำขอรับการประเมินความรู้ความสามารถ เพื่อขอรับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถ ครสิบ ตามกฎหมายกำหนดด้วยตนเอง ณ ฝ่ายประเมินและรับรองความรู้ความสามารถ อาคารฝึกอบรมชั้นสอง พร้อมเอกสารประกอบคำขอ หากมีข้อสงสัยติดต่อประสานงานว่าที่เรือตรีการสิทธิ์ กองเกิดสุข นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานชำนาญการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ห้า สาม ห้า สาม